ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานได้จัดทำธรรมะ ข้อคิดคติธรรมสอนใจ เพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมอนุโมทนาบุญ กดไลค์กดแชร์ การให้ทานด้วยธรรมะ เป็นการช่วยคนให้มีปัญญา ให้เป็นคนดี พ้นทุกข์มีสุข จึงควรให้ธรรมทาน เพราะถือเป็นกุศลอันสูงสุด สำหรับวันนี้เรามีวิธีการแก้กรรม สำหรับคนที่มีหนี้สินรุงรัง ทำบ่อยๆ ชีวิตจะดีขึ้นเจริญรุ่งเรือง วิบากกรรมทำอะไรติดขัดไม่ราบรื่น พบอุปสรรค การไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ การเป็นหนี้โดยไม่จำเป็น และปัญหาความเดือดร้อนจากการเป็นหนี้ รู้สึกว่าทำอะไรก็ติดขัดไปหมด จะได้เงินก็มีคนมาตัดหน้า ทำอะไรก็มีคนมาขวาง เพราะเราอาจจะเคยโกหก หรือเอาเปรียบใครมา เป็นวิบากกรรม หาได้มาก็มีเรื่องต้องจ่าย ทำอะไรติดขัดไม่ราบรื่น พบอุปสรรคต่างๆ ทำอะไรก็ไม่ขึ้น หยิบจับอะไรเป็นเสียหาย ไร้คนช่วยเหลือ มองไปทางไหนก็มืดมน มีวิธีแก้กรรมดังนี้ ทำบุญระลึกถึงดวงจิตวิญญาณดวงเดิมที่เคยเป็นหนี้สินในอดีต จงหลุดพ้น เพราะเราเกิดใหม่แล้ว หากใครเป็นหนี้หลักล้าน ให้แลกเหรียญหนึ่งบาท ห้าบาท สิบบาท แล้วมาอธิษฐานหน้าโบสถ์ ย้ำให้ทำบ่อยๆ มากๆ ที่โบสถ์ที่มีพระประธาน แล้วขอบารมีพระก่อน แล้วอธิษฐานว่า หากลูกมีกรรม เคยโกง และยักยอกทรัพย์ของผู้ใดก็แล้วแต่ ที่ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี หรือจากการประกอบอาชีพ อาชีพอะไรก็ว่าไป จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดี ขอให้ ชื่อพระประธาน ขอให้ หลวงพ่อในวัด และพระแม่ธรณีจงมาเป็นทิพยานว่าลูกมาขออโหสิกรรม จากนั้นนำเหรียญนั้นหรือปัจจัยใส่ตู้หรือบาตรพระจนหมด เหรียญคือสื่อแทนเราเพื่ออโหสิกรรม และสำหรับอธิษฐานเก็บทรัพย์ให้อยู่ ให้ไปอธิษฐานจิตในโบสถ์ ขออานิสงส์การทำบุญในครั้งนี้ จับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ขอให้มีเงินเหลือกินเหลือใช้ เกื้อกูล ช่วยเหลือคนอื่นได้ และมีโอกาสสร้างบุญกุศลต่อไป ตั้งแต่วันนี้จนกว่าจะเข้าพระนิพพาน บทสวดอธิษฐานขออโหสิกรรม กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจะกัมมัง อสันจิตจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวะตุเม กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็นกายกรรมวจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ ให้เป็นอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใด ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจ ให้เขาเหล่านั้น กลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนวงศาคณาญาติผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัยเสนียดจันไร และอุปัทวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้น จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเทอญ กรรมที่เกี่ยวกับการเงินนั้นส่วนใหญ่เอาเงินของคนอื่นมาจากอดีตไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหนหรือเอาเงินทองของคนอื่นที่เก็บได้ทั้งที่รู้ว่าเป็นของใครแต่ทำเลยตามเลยหรือหยิบยืมคนอื่นแต่ไม่คืน อย่างนี้คือเศษกรรมเรื่องของเงินของทองมีเท่าไหร่จะหมดไปเพราะฉะนั้นติดเล็กติดน้อยก็ว่าไป มันส่งผลทำให้พอมีเงินคุณจะไม่สามารถเก็บได้เลยและที่สำคัญอาจจะเป็นการโกงคนในอดีตชาติมีการหลอกลวงคนอื่นด้านการเงินมาก่อนหลอกลวงชีวิตคนคิดดอกเบี้ยมหาโหดหรือยุยงให้คนเสียเงินเพื่อจะเอาทรัพย์สมบัติของเขา เรียกว่าใช้วิธีการหลอกลวงทำให้ส่งผลเรื่องของการเงิน กรรมที่เกี่ยวกับพ่อแม่ ถ้าเขาเคยขโมยเงินพ่อแม่ หรือโกหกว่าจะเอาไปใช้ในเรื่องของการศึกษา หรืออะไรก็แล้วแต่ ที่มันเป็นมงคล แต่คุณเอามาใช้เที่ยวเล่น ดื่มกิน จะส่งผลอย่างแน่นอน ก็แนะนำเพิ่มเติม นอกจากไปอธิษฐานหน้าโบสถ์แล้ว ก็อย่าลืมหมั่นบริจาคทานทุกๆวันเกิดของท่าน จะเป็นการช่วยเหลือใครก็แล้วแต่ ตามศรัทธา ขอให้ทำในหนึ่งสัปดาห์หนึ่งครั้ง หลังจากทำบุญก็อย่าลืมแผ่เมตตา และขออโหสิกรรมให้กับตัวคุณก่อน ถ้ารู้ว่าเคยกระทำผิด แผ่เมตตาแผ่ส่วนกุศลให้กับคนที่คุณเคยล่วงเกิน คนที่คุณเคยกระทำทางที่ตั้งใจ หรือไม่ตั้งใจก็ดี แล้วก็สุดท้ายอย่าลืม แผ่เมตตาให้กับเหล่าสรรพสัตว์ แผ่เมตตาแผ่ความรู้สึกดีงาม แผ่ความรู้สึกขอบใจขอบคุณออกไป เมื่อทำอย่างนี้แล้ว ดวงชะตาเรื่องการเงินที่ตกอยู่ในขณะนี้ก็จะดีขึ้นอย่างชัดเจน และที่สำคัญเลยก็อย่าลืม ควรรู้จักวางแผนการเงินให้ดี รู้จักความต้องการของตัวเอง ตั้งสติทุกครั้งที่จ่ายเงิน หากคุณไม่อยากเป็นหนี้ในอนาคต ถึงแม้ว่าคุณจะหาเงินมาได้มากมายก็ตาม ควรใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ส่วนที่เหลือคุณควรจะเก็บออมไว้เพื่อลงทุน หรือไม่ก็เก็บไว้ใช้ยามที่คุณจำเป็นในอนาคต เพื่อระลึกไว้ว่าที่เราหาทรัพย์มานั้น ก็เพื่อจะใช้ให้เป็นประโยชน์ แก่ตนเองและผู้อื่น ถ้าไม่ใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดคุณประโยชน์แล้ว ทรัพย์สมบัตินั้นก็ปราศจากคุณค่า หาประโยชน์ไม่ได้ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ที่ได้จัดทำเรียบเรียงเนื้อหาดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดี อยู่ในศีลในธรรม คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ